ต่อ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เรียนอังคุตตรนิกาย เรื่อง อธิปไตยะ เรื่องความเป็นใหญ่นะ นี่
มาแล้ว AI มาแล้ว
ความเป็นใหญ่สามอย่างนี่
นานแล้วไม่ได้เห็น
อัตตาธิปไตยมีตนเป็นใหญ่ โลกาธิปไตยมีโลกเป็นใหญ่ ธรรมาธิปไตยมีธรรมเป็นใหญ่ มีตนเป็นใหญ่ก็คืออะไรบ้าง นี่ ความหมายก่อน
คุณชาติคุณเกิดการทำตน
คุณที่บังเกิดเพราะทำตนให้เป็นใหญ่
ใหญ่
หรือว่าทำตนให้สำคัญที่สุดนี่เรียกว่านี่ความหมายของความเป็นใหญ่ การปฏิบัติของภิกษุ นี่ เห็นประจักษ์ถึงการถูกความทุกข์เข้าครอบงำความทุกข์เป็นต้นนะ เสร็จแล้วก็เห็นแบบนั้นก็มาพิจารณา ก็ผลของการปฏิบัติและการกระทำความทุกข์เข้าครอบงำนี่ความทุกข์8อย่าง
กาม ชาติชรา
ชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกข์ โทมนัสแล้วก็อุปายาสเนี่ย ความทุกข์8อย่างนี้เข้าครอบงำแล้ว
อาจารย์ครับ อุปายาสกับโทมนัสต่างกันยังไง
อุปายาสมันทุกข์มากทุกข์ใจมาก ทุกข์แบบนอนลุกไม่ขึ้นนั่นแหละอุปายาส
เครียดลงท้องเครียดลงท้อง
ลุกไม่ขึ้น นั่นแหละอุปายาสครับแค้นใจ
แค่ชื่อ หน้าตึงๆนี่คือยังไม่อุปายาส
แต่นั้นทุกข์ใจทุกข์ใจก็ยังพอไปไหนมาไหนได้อยู่ หน้าบึ้งบึ้งอ่ะ นั่นแหละ โสมนัส เอาแบบว่าลุกไม่ขึ้นนั่น
หนัก
กินไม่ลงลุกไม่ขึ้น
หนัก นะ เหมือนนั่นเหมือนดาบสนะ อยากได้พระราชินีไปพระราชินี แล้วก็มาทุกข์ใจลุกไม่ขึ้นนอนอย่างนั้นนะ
ปายาต
อุปายาสนอนสมอย่างนั้นนะ นี่
ละความไม่สมควร
ละกามมันไม่สมควรแก่การแสวงหาที่กามที่เร็วกว่าอะไรพวกนี้พิจารณาถึง กามคุณ ผลของการปฏิบัติของภิกษุก็คือนี่
ความเพียร
ความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนแล้วก็สติที่ไม่เลอะเลือนคือสติปัฏฐานสี่แล้วก็การไม่กระสับกระส่ายคือกายนั่นแหละกายไม่เร่าร้อน แล้วก็มีจิต เป็นสมาธินั่นเอง การกระทำบ้าง การกระทำคือละพวกอกุศลบำเพ็ญกุศลละ กรรมที่มีโทษแล้วก็บำเพ็ญกรรมที่ไม่มีโทษรักษาตนให้บริสุทธิ์ ก็หมายถึงเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์ละ ต่อมาเกี่ยวกับผลของการสรุป ก็คือคนที่มีตนเป็นใหญ่ควรมีสติ เที่ยวไป นี่คือมีตนที่เหลือก็จะเหมือนกันมีธรรมเป็นใหญ่มีโลกเป็นใหญ่นี่ ก็จะเหมือนกันความหมาย
มีโลก
เอาไปดูที่สรุปเลยก็ได้ คนที่มีโลกเป็นใหญ่ก็ควรมีปัญญาแล้วก็เพ่งพินิจอะไรอย่างนี้
ความรัก
ความลับของผู้ทำบาปไม่มีนี่มีโลกเป็นใหญ่แต่ชาวโลกเขาเห็นในพวกเทวดาตาทิพย์อะไรนี่ สมัยก่อนเหมือนกัน <laughs> เวลาไปปฏิบัติในป่ากลัวครูบาอาจารย์จะรู้ว่าเราคิดไม่ดีอะไรนี่ ก็ไม่กล้าคิดที่ไม่ดี <laughs> เดี๋ยวคิดไม่ดีเดี๋ยวอาจารย์รู้อีกซวยตายห่าเลย <laughs> แบบนั้นเขาเรียกว่ามีโลกเป็นใหญ่มีคนอื่นกว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าเราคิดไม่ดีแล้วทำไม่ดีเงี้ยก็ไม่กล้าทำ ก็ไปทำสิ่งที่ดีไปอย่างเงี้ย นั่นแหละ ละสิ่งที่ไม่ดีไป <laughs> มีโลกเป็นใหญ่ แต่เขา AI มันทำก็ทำดีนะที่ให้มันทำไปแล้วเนี่ยลองไปฟังดูก็ได้ นี่ ตัวนี้มั้ง นี่ เดี๋ยวให้ดู เขาเอาไปลงแล้วล่ะคนเขาฟังกันเยอะละฝรั่งเขาฟังกันเยอะละ นี่ นี่ พม่าฟัง
แล้ว
อินเดีย
มันมีภาษาอื่นด้วยเหรอครับ
ฮะ
ทำภาษาอื่นด้วย
ทำหลายภาษา4ภาษา5ภาษานั่น
อันนี้มันแปลเองใช่ไหมครับ
แต่มันก็เราก็สั่งให้มันทำเอา
อ๋อ มีภาษาจีนด้วย
ภาษาจีนก็มีภาษาอังกฤษอินเดีย พม่าจีนมี แล้วแต่เราจะสั่งมันนะ
เอาพวกต่างประเทศเขาฟังธรรมะด้วยเหรอครับ
ฟังก็ฟังเต็มไปหมด ไปลงใน TikTok เห็นฟังกันหมดฟังเยอะเหมือนกันนะพวกฝรั่งเขาฟังเยอะพวกจีนพวกอะไรเขาฟังเยอะ ฟังเป็นร้อยๆขึ้นนะ100 กว่า
อุ้ย
วันหนึ่งเนี่ย100 กว่าคนนะ
เออ
แต่ละคลิปนี่100 กว่าบางคลิปก็เป็นพันนะ
โอ้ยอย่างเลย
ก็ดีได้ให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยเราบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปฟังที่ไหนอะไรยังไงนี่ เราทำแล้วเราก็ลงให้เขาฟังกันเขาก็ได้ฟังเราไปประดับเอาไปประพฤติปฏิบัติได้
อ่านแล้วเราจะได้ไงมันจะพูดถูกพูดผิดอ่ะ
ฮะ
เราฟังไม่ออกอาจารย์
มันภาษาไทยเราดูเล่าภาษาไทยให้มันมันจะไม่ผิดหรอก เราก็ฟังภาคภาษาไทยก่อน มันก็จะเหมือนภาษาไทยนี่แหละเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก็ได้ตัวอย่างนี่ นี่ คนก็มีโอกาสได้ฟังธรรมะด้วยไงเพราะว่าส่งถึงมือถือส่งถึงที่นอนเลย เสิร์ฟธรรมะถึงที่นอน
เอ
ดีกว่าบางคนไม่มีโอกาสได้มาฟังธรรมที่วัดเนี่ย ส่งให้ถึงที่นอนไปเลย
หลายประเทศ
มีหลายประเทศ ฟังได้หมด เนี่ยของไทยเนี่ยของไทยเนี่ย ของฝรั่งก็เหมือนกันแหละมันก็นี่มันก็ทำดีอยู่
สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่คอยนำทางเราให้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง
นี่
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหลักการที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ มาจากอาทิปเตยสูตร ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่มีมานานกว่า 2,000 ปีแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่ามันยังคงทรงพลัง แล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตในยุคนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว
เขาก็ทำมันก็ทำดีอยู่ตอนนี้
ใช่เลยครับ
นี่ นี่
คำถามนี้แหละที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้
เนี่ยพอเป็นตัวอย่างเฉยๆ ของฝรั่งก็ ฟังเยอะนะ
ขอฟังเวอร์ชันจีนสักนิดหนึ่งครับอาจารย์
ฮะภาษาจีนเนี่ยจีนตัวนี้ เวอร์ชันจีนเนี่ยตอนนี้
大家好啊，今天我们来聊一个特别有意思的话题，它来自一部古老的经典，叫《增支部三大主宰经》。你听这个名字，是不是觉得有点玄？其实它讲的是一个特别实在的事儿，就是帮我们校准自己内心的那个罗盘。
เวอร์ชันจีน เวอร์ชันจีนมันเป็นแบบนี้
好，我们先从一个问题开始，一个可能有点扎心。
อินเดียหน่อยไหมอินเดียหน่อยไหม
อินเดีย
ไปอินเดียแล้วนี่
ไปอินเดียเนี่ยใครอ่านภาษาสันสกฤต
แล้ว
ใครอ่านสันสกฤตได้ก็ได้ เนี่ยอินเดียก็เป็นสันสกฤต ใครเรียนสันสกฤตมานี่อ่านได้นะอินเดียเนี่ย แต่พอผมกับผมเขาอ่านกันได้อยู่ตอนนี้
เราว่าเราลองแล้ว
นี่
เตีย
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे आधिपत्य सूत्र से मिली एक सीख की, एक ऐसा फ्रेमवर्क जो हमें सही और गलत के बीच फैसला लेने में मदद करता है।
นมัสการนะ สวัสดี นมัสการ นี่
ये एक ऐसी पुरानी समझ है जो आज के दौर में भी उतनी ही काम की है। आइए एक पल के लिए।
ปิดละ นี่พอเป็นตัวอย่างนี่นะ เรามานี้เรื่องเข้ามาจากนี้แหละนี่ มาจากของเรานี่แหละ ตีนีมานิภิกขเวอธิปเตยานิ ตอนนี้จะอธิบายศัพท์นี้นะ อธิปเตยานิ ความเป็นใหญ่ ดูความพิสูจน์ทั้งหลายตีนีมานิความเป็นใหญ่สามอย่างนี้นะ อธิบายเรื่องศัพท์เนาะเรื่องศัพท์ ความเป็นใหญ่
แล้วด้วย
ไปไหนละ ตัวนี้ก่อนละ <coughs>
สวากขาโต ขาโต
เดี๋ยวดูตัวนี้ครับ
สิ่งที่บังเกิด
<coughs> คุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่นะตัวนี้เรียกว่าคุณนะคุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่เรียกว่าความเป็นใหญ่
คุณที่เกิดจาก เหตุแห่งความ
สามอย่างนะ คุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่สามอย่างเรียกว่าอธิปไตยหรือความเป็นใหญ่สามอย่าง คุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่อย่างเช่นความเป็นใหญ่คือมีตนถือตนเป็นใหญ่ถือชาวโลกเป็นใหญ่แล้วก็ถือธรรมเป็น
ใหญ่ ชาวโลกเป็นใหญ่
ความถูกต้องเป็นประธานเป็นใหญ่แล้วก็ละความชั่ว ไม่ทำ เนี่ยพิจารณาแบบนี้ พิจารณาว่าเราบวชมาเพื่อไม่ได้เพื่อลาภสักการะเนี่ยไม่ได้เพื่อ ปัจจัยสี่อาหารบิณฑบาตเสนาสนะ หรือว่าไม่ได้เพื่อจะไปเกิดบนสวรรค์ มีนางฟ้านางเทพธิดาห้อมล้อมไม่เป็นแบบนั้น แต่ว่า เราเกิดมาถูกความทุกข์ ถูกความเกิด ชราความแก่ความตายเป็นต้นเข้าครอบงำก็เพื่อจะละที่สุดของทุกข์พวกนี้ทำที่สุดแห่งทุกข์ให้บังเกิดขึ้น ก็พิจารณาแบบนั้น <coughs> ตรงนี้ ดูอธิปเตยะตัวนี้ ตัวนี้เป็น อธิปเตยานิ คุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่ ก็แสดงตัวนี้เป็นอะไร เป็นตัทธิตนะเป็นศัพท์ตัทธิตนะ
อธิปติ
อธิปติ นี่ดูตรงนี้
เนยปัจจัย
นี่ในอรรถกถานั้นไขเป็นดังนี้ คุณชาตังต้องใช้คำว่าคุณขึ้นมาคุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่
ที่เกิด จาก ความเป็นใหญ่
คุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่ชื่อว่า อธิปเตยะนี่ตัวนี้ตัวนี้
คุณทั้งหลายอันเกิดขึ้นแล้ว
ตัวนี้เราต้องใส่ตัวนี้นะนี่ศัพท์สกัดเข้ามา
ชาตานี้
คุณชาตานิอันว่าคุณทั้งหลายนิพัตโตนิพัตตานี้เกิดแล้ว
แล้ว
เชษฐกะ การณโตจากเหตุ ที่เป็นใหญ่นะเหตุที่เป็นใหญ่ ชื่อว่าอธิปเตยานิ ตัวนี้เป็นอะไรตัทธิต
เป็น ภาวะตทิต
เป็นนิพัตตตัทธิตนี่แหละนี่ตัวนี้ <laughs> นี่
มีตัวที่โต้งนั่นแหละ
นะ เรียกว่าหมูตายหมูตัทธิตหมาตายหมาตัทธิตแต่ศัพท์ไหนหายไปก็เป็นตัทธิตนั่นแหละตัวนี้หายไปใช่ไหม นี่นิพัตตานินี่ เราก็ขึ้น คุณชาตานิอันว่าคุณทั้งหลายนิพัตตานิที่เกิดแล้วนะแล้วก็เชษฐกะ การณโตจากเหตุที่เป็นใหญ่ชื่อว่าอธิปเตยานิคุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่นั่นแหละนะ อธิบายศัพท์นี้นะ แล้วแสดงว่าตัวนี้มาจากอะไรลองตัดดู
จากอธิป
อาทิปเตยานิแยกบทแยกธาตุแยกปัจจัย
จากอธิปติ มาจากอธิปติ
อธิปติบวก
บวก
เนย
เนยะปัจจัย
บวกเนย
เนยะหรือเนยะ
บวกเนยยะปัจจัยนะมันมีอามันมีวุฒิอยู่วุฒิอาเป็นอานี่
จะเป็นเนยะ ไม่ใช่ว่าเนยะนะ
จะเป็นเนยยะปัจจัย
แล้วอีเป็นเอด้วยว่าลงลบอีหน้าหรือเออีค่าเป็นอา
อาทิปเตยะนะอธิป
เจอมาแล้วแหละ
เตย
อธิปติยะ
นี่ ก็แยกแบบนี้ อธิปติแล้วก็เนยยะ แสดงว่าบทบวกปัจจัยเป็นอะไร
บวกปัจจัยเป็นอาทิตย์
ปัจทิตอะไรเราต้องมาดูถ้าเรายังไม่รู้นะถ้าเรายังไม่รู้เราต้องมาดูอรรถกถาเมื่อกี้นี้ อรรถกถาที่ท่านวิเคราะห์นี่ ตรงนี้อธิปติท่านไขเป็นตัวนี้ เชตกะการณะนี่แหละ
เหตุแห่งความเป็น
เหตุที่เป็นใหญ่ แล้วก็ ส่วนเนยยะถ้าขายเป็นนิพพัตตานินะ นิพพัตตะเราต้องใส่คุณเข้ามานะคุณชาตานิอันว่าคุณทั้งหลายนิพพัตตานิเกิดแล้วเชตกะการณโตจากความเป็นใหญ่ แต่ถ้าเราวิเคราะห์จริงๆเราไม่ต้องเอาใช้ศัพท์เอาศัพท์เดิมมาวิเคราะห์นะต้องวิเคราะห์ว่าอธิปติโต อธิปติโตนิพพัตตานิ
อธิปติ
อธิปเตยานิแบบนั้นนะ
อธิปติโตนิพัตตานิ
ถ้าวิเคราะห์ถ้าเราวิเคราะห์ต้องเอาตัวมันมาวิเคราะห์นะ
เกิดแล้วแต่ คุณชาติคุณทั้งหลายเกิดแล้ว
นี่วิเคราะห์แบบนี้ ลองวิเคราะห์ดูวิเคราะห์แบบไหน
อธิปติโต
อธิปติ โต
นิพัตตานิ
นิพ พัตตานิ แล้วก็
อะไร
คุณะ
คุณชาตานิ
คุณชาตานิ เขาใช้ชาตัดศัพท์เข้ามานะว่าคุณะมันเป็นปุงลิงไง มันเป็นคุณโนแต่ว่าเพื่อจะใช้ศัพท์สกัดเพราะในหมวดตั้งเขาเป็นนปุงสกลิงนะ อาทิปเตยานิไง คุณชาตานิอันว่าคนทั้งหลายนิพพัตตานิเกิดแล้วอธิปติจากความเป็นใหญ่อธิปติโตจากความเป็นใหญ่
แล้วอธิปติโต
อาทิปเตยานิชื่อว่าคุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่ เวลาเราแปลอย่างนั้น องค์ธรรมได้แก่อะไร ถ้าให้หาองค์ธรรมตัวนี้มาคุณที่เกิดจากความเป็นใหญ่ได้แก่อะไร ก็สามอย่างเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> มีตนมีโลกแล้วก็มีธรรมนั่นแหละสามอย่างเลยตนธรรมโลก มีอัตตะตน
ตอนโลกชาวโลก
ตนโลกแล้วก็ธรรมสามอย่าง นั่นแหละเรียกว่าอธิป ความเป็นใหญ่เรียกว่าอธิปเตยะ เป็นนิพพตทิศนะนั่นแหละง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่ดูของท่านไม่ออกนะตรงนี้เนี่ยถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะดูไม่ออกจริงๆท่านก็วิเคราะห์ให้อย่างดีแล้วนี่ เสร็จแล้วไปดูฎีกาท่านจะว่ายังไง ฎีกาก็จะอธิบายคำว่าอธิปติเฉยๆนะ นี่อธิปติ
ตนนั่นแหละ
เพราะอาจว่า ครอบงำเป็นไปนี่นะ
ชื่อว่าเป็นใหญ่เพราะ
เป็นใหญ่คือว่าครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นเจ้านั่นแหละคือเป็นใหญ่ แล้วก็จะมันมีข้อให้อัตตาธิปเตยะอัตตาธิปเตยังตัวนี้ ระหว่างนี้เป็นอะไรระหว่างอัตตาเอวะปฏิ อัตตาธิปติตัวนี้เป็นอะไร
เป็นสมา
เป็นสมาสเป็นอะไรสมาสตัวนี้
เป็นอวะ
อวัตรณกรรมทายสมานะตัวนี้ที่วิเคราะห์อยู่นี้
ก็ไม่
อัตตาเอวะอธิปติแล้วก็เป็นอัตตาธิปตินะ ต้องเป็นอัตตาธิปติเสร็จแล้วก็มา ตามฎีกานี้เป็นอะไรตัทิศ อัตตาธิปตยังเป็นอะไรตัทิศ
เป็นอาคตะทิศมา
นี่อาคตะเห็นไหมอาคตัง <laughs> ถ้าตามฎีกาเป็นอาคตตัทิศแต่ตามอรรถกถาเรียกว่านิพพตตัทิศคุณที่มาจากความเป็นใหญ่คือตน
คตะทิศมาแล้ว แล้วจากความเป็น จากตนเป็นใหญ่จะเป็นใหญ่คือตน
คุณที่มาจากความเป็นใหญ่คือตน
ตนนั้น
นั่นแหละชื่อว่าอัตตาธิปเตยัง คุณที่มาจากความเป็นใหญ่คือตน นั่นแหละคุณที่มีตนเป็นใหญ่นั่น วันนี้เราแค่นี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ